เอาละก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้นะครับผมจะแจ้งปัญหาในคลิปนี้อยู่หลายอย่างเลยเหมือนกันนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานมันก็จะนี่แหละหลงๆลืมๆมีปัญหาเยอะนะครับอย่างแรกก็คือผมเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับเป็นไมค์ที่คุณภาพดีกว่าเดิมนะแต่ว่าตอนนี้กำลังปรับอยู่นะครับว่าเสียงมันโอเคหรือยังนะครับก็ในคลิปนี้ทุกคนว่าเสียงผมโอเคหรือยังก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะอย่างที่2ก็คือคลิปนี้ผมอัดนานไปหน่อยนะครับอัดประมาณ3ชั่วโมงเลยก็เลย sync เสียงไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับคือเสียงจะไวกว่าภาพนิดนึงนะครับนิดนึงประมาณวิ2วิซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือผมลองทดสอบดูมาแล้วก็ถือว่าดูรู้เรื่องอยู่นะครับมันเร็วกันแค่นิดเดียวเองนะครับโอเคถ้างั้นก็ไปรับชมคลิปให้สนุกนะครับ
โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Don't Starve Together นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดกันมาเป็นเดือนนะครับ 4 สัปดาห์นะ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการเก็บสาหร่ายก่อนนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเล่นไปถึงประมาณไหนบ้างนะครับ คือเราไม่ได้เล่นนานแบบบางครั้งมันก็ลืมนะ บางทีก็จะไปจำสลับกับเซิร์ฟอื่นที่ผมไปเล่นนะครับ ช่วงนี้คือผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์บ่อยมากนะครับ ไปจอยนั่นนู่นนี่นะครับ หัดเล่นตัวละครไปเรื่อย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอตัวที่ใช่เลยนะครับ ยังไม่เจอ main เลย เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอเก็บสาหร่ายไปทำอาหารกินก่อนนะ ล่าสุดที่เปิดตู้ดูคือเน่าหมดแล้ว <laughs> น่าจะเล่นไว้นานมากแล้วนะ ตอนนี้เรือ bug นะครับ เรือลำนี้น่าจะไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าผมเอาขับมาดันสาหร่าย แล้วสาหร่ายก็ bug ไปติดอยู่ในเรือ ถ้าเกิดขับเรือออกไปสาหร่ายก็จะติดไปด้วยนะครับ ซึ่งนั่นไม่ดีเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยขับเรือใหม่ก็ได้ ตอนนี้ภารกิจของมิโดน่าเนี่ยน่าจะเหลือแค่หนึ่งอย่างนะที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือปราบบอส Ancient นะครับบอส Ancient โครงกระดูกนะอย่างเดียว แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเปลี่ยนตัวแล้วล่ะเพราะว่าผมว่าบอส Ancient เนี่ยพลาดจังหวะเดียวคือค่อนข้างแย่เลยนะครับ ถ้าเกิดพลาดไปแค่เสี้ยววิอ่ะมันจะรีเลือดขึ้นมาแบบสูงมากเลยนะมารีเลือดได้ประมาณ 400 point ต่อการกินลูกน้องมัน1ตัวเลย ซึ่งถ้าเราช้าไปจังหวะเดียวเนี่ยมันก็จะรีเลือดได้แทบจะเต็มหลอดเลยนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยตั้งใจว่าจะใช้วิโนน่านะครับในการสร้างป้อมปืนที่ลาน fight บอสนะครับแล้วก็ ไข่นะครับไข่ผมทำแล้ว เนื้อผมเอามาทำเป็นไข่เน่าหมดแล้วนะครับ ก็เอาไว้ทำระเบิดนะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ไปยิงไข่นะระเบิดขนาดนี้ ไม่แน่ว่าอาจจะเอาไปทำเป็นกระสุนปืนใหญ่นะครับ ผมได้ไอเดียมานะครับมาแล้วก็คือการปั๊ม Dark Sword แล้วก็ Dark Armor นะครับ ก็คือการสู้กับบอส Shadow 3ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะสร้างตัว Knight ไว้เยอะๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยฆ่าตัว Knight แบบทีเดียวโดยใช้ปืนใหญ่ยิงไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นพอตัว Knight ตัวสุดท้ายตายนะมันจะ drop เป็น Dark Armor แล้วก็หัวใจ Atrium มานะครับ Beefalo ก็วิ่งติดเหมือนเดิมครับ ปลูกไว้สวยดีแต่แม่งเกะกะชิบเป่งเลย part นี้ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ผมไปเอานี้มาปลูกแล้วด้วยนะ ต้นอันนี้นะครับ ต้นอโบนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่มีปุ๋ยลืมไปเอาเมล็ดมาแต่ลืมเก็บมะเดื่อนะครับ ลืมเก็บมะเดื่อมาทำปุ๋ย ถ้าไม่มีผลมะเดื่อมาทำปุ๋ยก็ไม่มีทางปลูกให้โตได้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเก็บไข่เน่าสักครู่แล้วกัน มันเยอะนะครับเวลา item เยอะๆเนี่ยควรรีบๆเก็บนะครับ เพราะว่า มันจะมีโอกาสทำให้เซิร์ฟ lag นะ ยิ่งมีสัตว์เยอะมีของไอเทมหล่นเยอะๆเนี่ยมันจะกระตุกได้นะครับสำหรับคนที่คอมไม่แรงหรือว่าเน็ตไม่ดีนะครับตอนนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตผมได้ทำการแก้ไขมาแล้วนะคือก่อนหน้านี้ผมใช้ปลายสัญญาณ Wi-Fi นะครับมันก็เลยหลุดบ่อยจนอัดคลิปไม่ได้นะครับ อ๋อนี่ mod ใหม่ผมลง mod มันเป็น mod ที่บอกระยะของ Lightning อะครับ Lightning Rod นะครับมันก็จะบอกระยะเป็นเขตสีเหลืองๆแบบนี้นะเอาไว้สำหรับสร้างฐานเนี่ยเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะมันกว้างขนาดนี้มาก่อนถ้าไม่ได้ลง mod ช่วยนะฮะอันหนึ่งนี่คือกว้างมากเลยนะว่าแต่ part นี้เราจะไปทำอะไรกันดีฮะ ยังนึกไม่ออกเลยนะจะไปทำอะไรกันดี เดี๋ยวเรามาทำนี่ดีกว่าฟาร์ม gecko นะครับ gecko grass gecko เราจะทำฟาร์มหญ้าจากตัวกิ้งก่าก็หลักๆของมันก็คือต้องย้ายกิ้งก่าตัวเก่าออกจากระยะต้นหญ้าเดิมนะครับที่มันเกิดไป4กระเบื้องนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ดูมันไม่ได้ทำยากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทำกรงค่อนข้างกว้างนะมันจะไล่ยากนะครับซึ่งผมก็ทำกว้างซะด้วยคือตอนทำไม่ได้คิดไงไม่ได้คิดว่าจะทำแบบนี้นะกะว่าจะเก็บหญ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เริ่มไม่มีอะไรทำแล้วนะครับถามว่าของเยอะไหมตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ยังไม่รีบนะครับยังไม่รีบ gem ม่วงมีเยอะนะครับ gem ก็เยอะด้วย <laughs> gem แดงของมันแน่นของมันแน่นแน่นในระดับหนึ่งแล้วนะจริงๆมันก็ปราบบอสได้แล้วแหละแต่ผมไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเฉยๆรู้สึกว่าฟางผมใกล้จะหมดนะฮะไม่เป็นไรใช้ไปเลยนะครับ <laughs> gem มันหาได้เรื่อยๆแล้วไปตี dragonfly ก็ได้นั่นไงอันนี้จะหมดจริงด้วยฮะหญ้าใกล้หมดนะเดี๋ยวเรามาครับรั้วนะครับรั้วแล้วก็ประตูรั้วนะในการที่จะเคลื่อนย้ายกิ้งก่าหญ้าไปอีกที่หนึ่งในระยะ4กระเบื้องนะครับถ้าเกิดเราไม่เคลื่อนย้ายตัวเก่าออกไปตัวใหม่ก็จะไม่สามารถเกิดได้นะครับถึงแม้ว่าจะถูกตามเงื่อนไขทุกอย่างแล้วก็ตามสำหรับใครที่ไม่รู้เงื่อนไขนะฮะว่า ต้นกิ้งก่าหญ้าเนี่ยไอ้ตัวกิ้งก่าหญ้ามันจะเกิดมาจากไหนนะมันจะเกิดจากต้นหญ้าที่เราเป็นคนปลูกนะครับผมแล้วเราจะต้องปลูกมันให้มีอายุประมาณ 25-30 วันนะครับโดยประมาณนะหลังจากนั้นเราก็เก็บหญ้าไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาส 1% ที่จะเกิดเป็นต้นหญ้าครับยิ่งเกิดยิ่งปลูกเยอะๆนะครับผมก็จะยิ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับแต่มันจะไม่เกิดในฤดูหนาวนะส่วนในฤดูอื่นเนี่ยก็สามารถเกิดได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเกิดได้แค่ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลินะครับผมหน้าหนาวเกิดไม่ได้หน้าร้อนก็หญ้าเหี่ยวนะครับโอเคเดี๋ยวขอเวลาครับรั้วแล้วก็ประตูรั้วสักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างรั้วกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นมุมแหลมนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการไล่พวกกิ้งก่าหญ้านะครับผมถ้าเกิดเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้มันค่อนข้างไล่ลำบากนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นมุมแหลมๆซึ่งก็สามารถทำได้ด้วยการเอียงหน้าจอเอานะครับ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อนะครับเมื่อกี้ต้นปาล์มมันเกะกะนะครับวางรั้วไม่ได้ โอเคตรงจุดที่เราจะทำการเคลื่อนย้ายก็คือให้วาง ประตูเอาไว้นะครับ2ประตู <laughs> วางประตูยังเบี้ยวอ่ะแต่ดีที่ประตูมันทุบแล้วมันได้ของคราฟคืนมาหมดเลยนะโอเคประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเราสร้างกรงไว้ไม่ได้กล่าวว่าจะทำอันนี้ไงมันก็เลยพื้นที่ไม่เท่ากันเท่าไหร่หลังจากนั้นนะครับก็ให้ต่อรั้วออกไปอีก4กระเบื้องนะครับผมถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า4กระเบื้องคือเท่าไหร่นะครับก็คือลองถือพั่วดูนะครับ ไม่ใช่พั่วสิลองถือเป็นซ่อมดูนะครับซ่อมที่โกยพื้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นระยะแบบนี้นะผมแต่ว่าอันนี้ผมลงมอด ActionQueue เอาไว้นะครับก็เลยจะมีขึ้นแบบนี้เมื่อกด F3 นะครับหลังจากนั้นก็ล้อมรั้วไปนะครับประมาณ4กระเบื้องนะ โอเคจากนั้นก็วางประตูไปนะครับแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าฟางจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บฟางเพิ่มก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาล้อมรั้วฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับฝั่งเป็นฝั่งที่เราจะให้พวกเกโคย่ามันอยู่นะครับก็ไม่ต้องทำกว้างมากนะครับ โอเคหลังจากที่ได้กรงประมาณนี้แล้วแต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องตกแต่งครับขอเอาย้ายพวกเก็กโคออกมาให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ คือพอเราย้ายเก็กโคมาได้เยอะๆเนี่ยหลังจากนี้เราก็คืออาจจะไม่ต้องทำฟาร์มแบบนี้เราก็ได้นะครับแต่ว่ามันใช้เวลานะหลังจากนั้นก็ทุบรั้วพวกนี้ออกไปเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม วิ่งไล่กิ้งก่าหญ้ากันเลยนะครับ ตอนนี้คาถาเรียกดวงดาวผมใช้เล่นเป็นของเล่นเลยโอเคครับก็มาวิ่งไล่มันแบบนี้ครับเรื่อยๆนะ คือด้วยความที่เราสร้างกรงไว้ใหญ่ครับมันเลยไล่ยากไงโอเคเข้าไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอาไม่ต้องเอาหมดนะครับเอาไปเป็นชุดๆไปนะหลังจากนั้นก็มาเปิดประตูนะครับแล้วก็มาไล่ให้มันเข้าไปข้างใน เหตุผลที่ต้องมีประตูสองฝั่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันวิ่งกลับในระหว่างที่เรากำลังวิ่งไล่มันอย่างนี้นะครับ นั่นแหละพอมันเข้าไปได้หมดแล้วก็ปิดประตูเอาไว้นะครับกันมันเดินกลับมาในส่วนของทางเดินของเรานะแล้วก็ไปไล่ตัวที่เหลือมานะครับทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากระตุกมากเลยนะครับไม่รู้ว่าหมดเยอะไปหรือเปล่าหรือยังไงเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนขออีกตัวหนึ่ง
<laughs> กลัวมันจะวิ่งกลับว่ะเสียดาย ไล่ยากไล่เย็น เข้าไปสิวะ กระตุกมากเลยอะ ของเยอะหรือไงแต่มันก็กระตุกแค่แบบโซนบ้านเรานี่แหละครับพอไปตรงอื่นก็ไม่กระตุกหรอกน่าจะเป็นเพราะของเยอะด้วยแหละเข้าไป ไปไปไปอย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้ไปไปนู่นไปนู่นไปนู่นจริงๆใครจะใช้กระทะน้ำแข็งก็ได้นะครับแช่แข็งแล้วก็เอาตัวเราดันนี่แหละนะครับก็ได้เหมือนกันจะง่ายหน่อยแต่เปลืองนะนั่นแหละเดินไปก็แค่นั้นนะครับหมดแล้วพอชุดใหม่ออกไปแล้วนะครับก็จะมีโอกาสสปอนชุดเก่าออกมาได้แล้วนะที่เหลือก็คือเราจะต้องเก็บหญ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในตอนนี้ ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับปล่อยไว้ก่อนยังไม่ต้องอะไรเพราะมันยังมีไม่เยอะรอมันมีเยอะก่อนแล้วเราค่อยเอาบ้านหมูหรือบ้านกระต่ายนะครับมาวางตรงกลางเอาไว้นะครับคือหมูกับกระต่ายจะทำหน้าที่ให้พวกมันตกใจแทนจริงๆใครจะใช้เชสเตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าเชสเตอร์อาจจะต้องไปทำหน้าที่ของมันนะครับก็คือไปแบกของให้เรานะเพราะงั้นก็ใช้เป็นบ้านหมูกับบ้านกระต่ายแทนก็ได้ซึ่งผมว่าบ้านหมูก็ค่อนข้างสร้างง่ายกว่าบ้านกระต่ายต้องมาปลูกแครอทอีกนะครับระหว่างนี้ก็เก็บหญ้าไปเรื่อยนะครับรอมัน spawn ออกมา โอเคคืนนี้ก็คือพระจันทร์เต็มดวงพอดีเลยนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มหมาป่ากันคืนนี้ผมได้ปรับปรุงฟาร์มนิดหน่อยนะครับจากของเดิมที่มันค่อนข้างจะไม่ดีในระดับหนึ่งก็คือผมเปลี่ยนใหม่แล้วจะไม่มีทางเข้าแบบเดินเข้าแล้วเพราะว่าถ้ามีทางเข้าแบบนั้นเนี่ยพวกหมูมันเดินออกได้ครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะครับผมก็ได้ทำการเอารูปปั้นมาทำเป็นกำแพงแบบยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นทางเข้าเป็นตรงนี้แทนนะครับ เราจะได้เดินไปเก็บของง่ายๆแล้วก็จะไม่มีหมูตัวไหนเดินเล็ดลอดออกมาได้ด้วยนะครับ โอเคมา โอเคก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างได้ดีเลยพอสมควรเลยแต่ว่ามันมีหมูผู้รอดชีวิต1ตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะ จัดการให้มันไม่ใช่ผู้รอดชีวิตซะโอเคมาดูว่าผลผลิตของเราจะ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคก็ได้มาประมาณนี้นะเพราะว่ามันมีบ้านหมูไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมดูสิก็ดูดิดูของดิตุดหมูเพียบเลยนะครับไม่ได้ใช้นะครับทำทำไมไม่รู้เหมือนกันเหมือนทำให้ดูเฉยๆอ่ะประมาณนั้นนะคือทำให้รู้ว่าแบบมันทำอย่างนี้ได้นะก็ถือว่าอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์แล้วล่ะคงอาจจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรมากแล้วที่เหลือก็แค่เพิ่มจำนวนของหมูนะครับจำนวนของบ้านหมูแต่ก็คงผมก็คงไม่เพิ่มแล้วนะครับขี้เกียจแล้วนะครับไม่รู้จะเพิ่มทำไมนักหนานะเกาะหมูก็ไม่ได้ใช้นะพวกอาหารที่ใกล้เสียช่วงนี้ก็คือจะแลกเป็นไข่ไว้หมดเลยนะปล่อยให้เน่าทำเป็นระเบิดทำเป็นกระสุนปืนใหญ่ไปเรื่อยเวลาเนื้อเหลือก็ปรุงแม่งเมนูนี้แหละฮะขี้เกียจหาอย่างอื่นมาใส่ตอนนี้คือเนื้อมันเหลือแบบกินไม่หมดอะปกติก็เน่าตลอดนะเปิดกล่อง เกลือ ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เดี๋ยวขอเช็คคลังแป๊บนึงว่าอะไรขาดนะครับ น่าจะเป็นใยแมงมุมแหละที่ขาด แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้มากนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีจุดฟาร์มใยแมงมุมเลยนะ คิดๆอยู่ว่าจะฟาร์มด้วยกระตะเภาหรือว่าจะฟาร์มด้วยกระต่าย ถ้าฟาร์มด้วยกระต่ายจะต้องลงไปทุบบ้านกระต่ายก่อน ซึ่งขี้เกียจ หลักเลยคือขี้เกียจ โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มถ่านกันนะครับ ตอนนี้คือมีไข่เน่าแล้วนะครับ ขาดแค่ถ่านนะครับ ไนเตอร์ก็มีเยอะมากนะครับ ขาดถ่านอย่างเดียวที่เหลือก็จะทำเป็นกระสุนปืนใหญ่ทำเป็นระเบิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มสักครู่ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มถ่านมาได้เยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม craft ดินปืนกันเลยนะครับ เราจะ craft แบบมหาจำนวนมหาศาลมากนะครับ แต่โชคดีที่เราเล่นวิโนน่านะครับ ตัวละครที่มีความสามารถในการ craft เร็วเมื่อกระเพาะอิ่มนะครับ แต่ craft โคตรช้าเลยเมื่อกระเพาะหิวนะ มาเริ่ม โอเค ก็ตอนนี้ craft ดินปืนมาจนถ่านหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณ2 stack ถึง3 stack นะฮะเกือบๆแหละ เกือบๆ3 stack ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้แม่ช่วงนี้คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านก็คือฟาร์มของเนี่ยเห็นไหมพอเราเริ่มเล่นไปเล่น late game แล้วแบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ฟาร์มของก็จะหมดวันแล้ว แล้วก็ต้องมาเก็บหญ้าต่อ โอ้โห ให้ตาย ยุ่งจริง แต่ก็ต้องเก็บต้องขยันเก็บหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่าอยากจะให้ gecko หญ้ามา spawn ออกมาเยอะๆนะ คือเอาจริงๆมันก็มีเวลาบอกนะครับ เห็นเวลาด้านล่างไหมที่นับอยู่นะครับ2ชั่วโมงครึ่งอะประมาณนั้นนะครับ จริงๆเวลาเต็มๆของมันคือ3ชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีโอกาส spawn ชุดใหม่ออกมาเห็นไหมบางอันก็3ชั่วโมงผมบอกแล้วว่าแต่ละต้นน่ะมันเวลาไม่แน่ไม่นอนไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่สามารถบอกเวลาได้เป๊ะๆแต่จะไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้น โอเค แล้วเดี๋ยวอย่างต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือการเตรียมการเอาไว้สำหรับการต่อสู้กับบอส Shadow ทั้ง 3 ตัวนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ต่อสู้แบบธรรมดาอย่างที่ผมบอกไปว่าคือผมจะว่าจะปั๊มของจากมันด้วยนะครับก็คือจะปั๊ม Dark Sword แล้วก็ Dark Armor นะครับเอาไว้สำหรับต่อสู้กับบอสตัวยากๆตัวต่อไปนะครับซึ่งไหนๆก็เราจะยังไงเราก็ต้องปราบอยู่แล้วนะครับไอ้3ตัวนี้เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยจะปั๊มของจากมันนะครับง่ายๆเลยเราจะปั๊มของนะคือมัน drop ของโหดมากนะบอกตามตรงเลย drop ของแบบโคตรเยอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคอมผมจะไหวแค่ไหนนะครับจะไหวกับการรับมือกับไอ้ตัว Knight อ่ะกี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปทดสอบดูอีกทีหนึ่งก่อนแต่ตอนนี้สร้างรอไว้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดยิ่งสร้างตัว Knight เยอะก็คือจะปั๊มของได้เยอะขึ้นนั่นแหละนะครับแต่ว่ากลัวคอมจะกระตุกก่อนโอเคมาอย่างแรกเครื่อง craft รูปปั้นแล้วก็มีเรือ2ลำ เรืออีกลำนึงเนี่ยจะไว้สำหรับเอาตัวบิชอปแล้วก็ตัวลูกเอาไว้สู้บนเรือนะครับเราจะสู้กับมันบนเรือนะ2ตัวนี้นะครับส่วน Knight เนี่ยเราจะเอามันไว้บนฝั่งเพราะ Knight เป็นตัวเดียวที่ไม่มี skill warp นะครับส่วนอีก2ตัวมี skill warp มันสามารถตามเราขึ้นเรือได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะโซโล่กับมันบนเรือนะครับ2ตัวนั้นส่วน Knight เราจะยิงปืนใหญ่อัดมันจนตายนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใช้กระสุนเท่าไหร่ถ้าจะไม่ผิด Knight มันจะเลือดอยู่ประมาณ 9,000 หรือไม่ก็ 10,000 นี่แหละนะครับในร่าง3นะจำไม่ได้แล้วว่ารูปปั้นมันอยู่ไหนรูปปั้นของตัวบิชอปลูกแล้วก็ Knight นะครับจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไหนหรือว่าผมเอาไปใส่นั้นไปแล้วนะ ฮ่าไม่ทันแล้วเอามาใส่อันนี้ไปแล้วลืมไปก็ถ้าเอามาใส่นี้ไปแล้วก็คงต้องขนไปตรงนู้นนะครับใช้ Beefalo ขนเอาแต่ก็ไม่ต้องรีบนะอย่างที่บอกไปเกมมันชิวๆครับไม่ใช่เกมคนรีบโอเคครับลูก1ตัว ตัวลูกลงมา แล้วก็บิชอป1ตัวนะครับ เราต้องทุบมันในคืนเดือนมืดนะ ที่เหลือก็เป็น Knight เลย Knight ตามจำนวนที่ต้องการได้เลยนะครับจะเอากี่อันเดี๋ยวผมค้าไปสัก10อันก่อนก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวต้องไปทดสอบด้วยว่าคอมไหวกี่ตัวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกมอาจจะเด้งได้ เอาละแบกป้ายหลังจากนี้ก็คงจะเป็นแบบเร่ง speed คลิปนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายพวกรูปปั้นมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี Rook กับบิชอปอย่างละตัวนะครับ แล้วก็ Knight อีก 10 ตัวนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา set up เรือปืนใหญ่ของเรากันนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือหนึ่งเลยก็คือจะต้องมี สมอเรือนะครับ ต้องมีสมอเรือ ต้องมีปืนใหญ่นะครับ และก็ต้องมีใบเรือ ซึ่งเหมือนใบเรือผมจะทิ้งไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวขอวิ่งไปเอากระเป๋าแป๊บนึง โอเค มาแล้ววางใบเรือใบนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องมีของ 3 อย่างนี้นะผม อย่างแรกเลยคือปืนใหญ่นะครับ จะมาใช้ในการฆ่า Knight จากระยะไกลนะครับ และแถมปืนใหญ่มี damage เป็น AOE นะครับ โดยจะมี damage อยู่ที่ 200 แล้วก็บวกเพิ่มอีก 120 นะครับ ก็แรงอยู่นะ แล้วก็เวลายิงปืนใหญ่นะครับ มันจะทำให้เรือเรากระเด็นถอยหลัง เราจึงต้องมีอันนี้นะครับผม มีสมอเรือเพื่อที่จะช่วยให้เรือไม่กระเด็นไปไกลมากนะครับ แล้วก็เหตุผลที่เราต้องมีใบเรือก็เพราะว่า มืด <laughs> เหตุผลที่เราต้องมีใบเรือเนี่ยก็คือเราจะเอาใบเรือพัดเข้าหาฝั่งนะผม ก็คือจะให้เรือมันขับเข้าหาฝั่งแล้วเราก็จะปืนใหญ่ยิงต้านออกไปเรื่อยๆนะผม มันก็จะทำให้เรือเราอะไม่ได้เคลื่อนที่ไปไกลมาก เราก็จะยิงอยู่กับที่ได้เลยนะครับ เป็นเหมือนกับแรงต้านกันนั่นแหละนะครับ อาจจะอธิบายไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวก็เข้าใจเองตอนที่เล่นให้ดูนะ แต่ตอนนี้ยังนะครับ อีกนานยังไม่ถึงคืนเดือนมืดเลยนะครับอ๋อแล้วก็ผมไปเจอ mod ใหม่มานะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เลยนะครับสำหรับสายขี้เกียจทั้งหลายนะครับ ก็คือผมจำชื่อ mod ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ mod ให้นะ ถ้าใครอยากลงตามนะครับ มันคือ mod เดิน auto นะครับ ถามว่ามันดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ คือ mod ตัวนี้เนี่ยมันจะเดินโดยที่เราจะไม่ติดนะครับเวลาปกติ mod auto มันจะเดินติดขอบ map ใช่ไหม แต่ว่าถ้าลงตัวเนี้ยเราจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูนะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะหาเส้นทาง auto เลย ถ้าเป็น mod ตัวเก่าเนี่ย มันจะเดินชนกำแพงแบบเดินติดนะครับ แต่ว่า mod ตัวนี้มันจะฉลาดกว่าเดิมนะ ถ้าใครสนใจก็ไปลงได้นะครับ ส่วนถ้าใครเล่น Warthog นะ มีปัญหาก็คือคลิกขวาบนแผนที่แล้วมันจะ warp ใช่ไหม อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือถ้าเล่น Warthog ให้ double click ที่แผนที่แล้วจะ warp นะครับ ถ้าเกิดคลิกเดียวๆก็จะเป็นการเดินแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ถ้ำนะครับ ถ้าถามว่า มาทำไมนะครับ เราจะมาตามหา Ancient Gateway กันนะครับ แต่ถ้าถามว่าเราจะบวกบอสเลยไหม ยังแน่นอนนะครับ คือจะมาตามหาจะมาเคลียร์พวกหุ่นยนต์ Clockwork ก่อนนะครับ คือในส่วนของ Ancient Gateway เนี่ยมันจะมีพวกหุ่นยนต์ Clockwork เรียงรายอยู่ตามทางนะครับ เราก็เลยจะมาเคลียร์ก่อน แล้วก็จะมาเดินเปิดเส้นทางด้วยว่า ทางไปจริงๆเนี่ยมันคือทางไหนนะ เวลามาจริง ๆ มันจะไม่หลง มันจะไม่เสียเวลามากนะครับ ถ้าถามว่าเรารู้ไหมว่าไอ้ Ancient Gateway อยู่ไหน คือรู้ครับ มันอยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะอยู่รอบ ruin มันจะอยู่ใกล้ๆ ruin อะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางเชื่อมเลยสักเส้นนะครับ ทางเดียวที่เราจะไปได้นั่นก็คือ เห็นนี่ไหมฮะ Tentacle ยักษ์นะครับ Tentacle ยักษ์เป็นทางเดียวที่จะนำพาเราไปสู่ Ancient Gateway ได้ โดยมันจะมีแค่1หลุมเท่านั้นนะครับที่จะพาเราไป ซึ่งนั่นหมายความว่า เราต้องสุ่มนะครับ เราต้องสุ่ม เราต้องจัดการมันก่อน แล้วก็สุ่มลงหลุมทุกรูนว่าอันไหนมันพาไปที่ Ancient Gateway นะครับ โอเค มาถึง Tentacle ยักษ์กันแล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าคนส่วนใหญ่ใช้วิธีไหนกันนะครับ ในการปราบ Tentacle ยักษ์นะ แต่บอกเลยว่าเอา Beefalo ชนไม่ work นะครับ Beefalo แพ้ทางมากนะครับ คือผมเคยลองเอา Beefalo สู้ไปแล้วนะครับ คือมันโดนหนวดเล็กๆก็ตีจนจะตายห่าเลย เพราะงั้นเราจะใช้วิธีระเบิดแทนนะ ก็มายืนให้ชิดที่สุด เลือดมันมี 600 นะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ากระสุนดินปืนแค่ 3 นัดเนี่ยจะฆ่ามันได้หรือเปล่า คือดินปืน damage 200 นะ แต่ว่าผมเคยใช้ 3 นัดแล้วมันไม่ตาย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะวางห่างเกินหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ได้หนังมาด้วย เดี๋ยวเราลองลงดูนะว่ามันจะพาเราไปไหนนะฮะ โอเค ขึ้นมาหน้าหลุมแล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้เราลงจุดนี้นะครับ ลงจุดนี้แล้วมันมาโผล่ตรงนี้นะ ซึ่งก็เป็นจุดที่เราไม่เคยเดินสำรวจเหมือนกัน เดี๋ยว เดินสำรวจเพิ่มเติมก็ได้นะครับ จริงๆจะมีวิธีจัดการกับ Tentacle อยู่นะครับ ก็คือใช้ Fugu Husk นะครับ Husk เนี่ยมันคือตัวเก็บของใต้ดินนะครับ ซึ่งมันจะเรียกมาได้จากโหลแก้วนะ ก็เหมือนกับเชสเตอร์นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาหอกแล้วก็ Light Bulb ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะกลายร่างเป็นร่างแบบมีหนามนะครับ ซึ่งมันจะ สะท้อน damage ใส่ศัตรูที่โจมตีมันนะครับ ประมาณ 20ประมาณ 34 นะครับ เท่าๆกับหอกก็แหละ damage นะ ซึ่งมันสามารถฆ่า Baby Tentacle ได้เลยนะครับ จึงเป็นหนึ่งในของที่เอามาใช้สู้ได้ดี แต่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน โอเค เราเดินมาเจอนี่แล้วฮะ โอ้โห เล่นมาตั้งแต่เล่นมาเพิ่งจะเคยเจอนะเนี่ย นั่นก็คือฮัสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แผ่นดินไหว ฮัสนะครับ มีความสามารถแปลงร่างได้2ร่างคล้ายๆกับเชสเตอร์นั่นแหละ แต่ว่า มันจะมีร่างหนึ่งเป็นร่างต่อสู้นะครับ ร่างหนึ่งเป็นร่างสำหรับเพิ่มค่าสติให้เรานะ ส่วนวิธีทำให้ฮัสเปลี่ยนร่างนะครับ ก็คือเอาร่างแรกก่อนนะ ร่างแรกนี้น่าจะ craft ง่ายนะครับ ร่างแรกก็คือให้เอาหอกมาใส่ในตัวฮัสนะครับ หอกธรรมดานี่แหละ แต่ว่า <laughs> ไม่มี เดี๋ยวจะหา flint กัน หา flint แถวนี้มีอยู่ เฮ้ย หอยทาก เอาไปแดกหมดละ โอเคครับ craft หอกมานะครับ แล้วก็ใส่ไปในตัว แล้วก็เอา light bulb ใส่ไป1อัน นะครับ แค่นี้ฮัทก็จะเรืองแสงและก็จะกลายร่างแล้ว ชวิงนะครับ หลังจากที่ใครมาตีฮัทก็จะโดนหอกตีคืนนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนฮัทจะกลับร่างเดิมตอนไหนก็คือตอนที่ light bulb หมด แล้วก็ตอนที่หอกพังนะครับ ก็จะกลับร่างเดิมนะ สามารถใช้รับมือกับ Baby Tentacle ได้นะครับ โอเค และนี่ก็คือหลุมที่2นะครับ โอเค ไปลุยกันต่อ เจอแล้ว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  นี่ฮะผมบอกแล้วว่า มันจะอยู่รอบๆรูนนั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ไกลจากรูนเลย เพียงแต่เราแค่หามันไม่เจอ เท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราไม่ต้องมาทางนี้แล้วก็ได้ เราจะใช้เป็นคาถา teleport ตัวเองจากจุดนี้มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหน้าจอเรามองเห็นถึงนะ ซึ่งก็น่าจะถึงอยู่ ถ้าใส่หมวกตุนนะ โอเค เปลี่ยนใจแล้วนะครับ คือจะบอกว่าไม่เคลียร์แล้ว <laughs> คงไม่เคลียร์แม่งแล้ว เดี๋ยวมาครั้งหน้าเนี่ยใช้คาถา teleport warp จากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ warp หาห้องบอสไปเลยแล้วกัน คือตั้งใจว่าจะมาเคลียร์นะ แต่รู้ไหมฮะว่าเจออะไร แม่งยัดบิชอปไว้เต็มเลยฮะ แบบตัวบิชอปแบบเพียบเลยใครจะเคลียร์ก็เคลียร์เถอะ ผมไม่อยู่เคลียร์แล้วคนหนึ่ง ส่วน Ancient Key ก็ทิ้งไว้นี่แล้วนะครับ โอเค จริงๆจะว่าไป Tentacle มันไม่ได้เลือด 600 นะ Tentacle มันเลือด 750 นะ ผมจำผิด ถึงว่าทำไมถึงต้องใช้ดินระเบิดตั้ง 4 ก้อน โอเค หลังจากนี้ก็เดินทางกลับบ้านดีกว่านะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย